เลิกตอแหลไปพร้อมๆกันค่ะนี่คือมุกตลกนะครับของคุณโน้สอุดมซึ่งไม่รู้แหละว่าจะถูกอกถูกใจ หรือไม่ถูกอกถูกใจใครบ้างนะครับเป็นการพูดถึงประเด็นการล้อเลียนเสียดสีเป็นมุกตลกกับนักการเมืองนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมฟังนะครับว่ามันอย่างทนายเดชาเนี่ยนะครับแกบอกว่าแกชอบมากเลยนะคำนี้แล้วก็แกก็ลำดับที่มาที่ไปให้ฟังกันเลยนะครับค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งแกใช้คำว่ามันจะเป็นบทเรียนของนักการเมืองหลังจากนี้นะครับที่เราใช้คำว่า digital footprint นะครับก็คือเวลาคุณพูดอะไรแล้วก็ไป ไม่รับปากเป็น ประเด็นในโซเชียลมีเดียปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะถูกพูดถึงมันจะถูกจดจำไปตลอดนะครับลองฟังดูนะว่าทนายเดชาเนี่ยแกพูดเรื่องนี้ว่ายังไงครับ
สวัสดีครับผมทนายเดชาจะมาพูดถึงเรื่องเดี่ยวของโน้สอุดมแต้พานิช นะเดี่ยว special อะไรเขาเนี่ยล่าสุดใน Netflix เนี่ย ผมก็ได้มีโอกาสได้รับชมรับฟังนะแต่ดูไม่จบหรอก แต่มันมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ 2-3 เรื่องก็คือเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองโดยการล้อเลียนก็คือล้อเลียนคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะตรงๆเลยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอ่ะ นะล้อเลียนเรื่องเทคนิคการหาเสียง อย่างหนึ่งถึงเวลาทำอีกอย่างหนึ่ง นะครับจนมีวลีว่าเลิกตอแหลไปพร้อมๆกันค่ะ เลิกตอแหลไปพร้อมๆกันค่ะก็คือล้อเลียนอุ๊งอิ๊งนะครับ นะตอนหาเสียงก็บอกว่าปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3 ป ประชาชนจะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะ นะครับเสร็จแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้น นะเขาก็เลยใช้วลีล้อเลียนว่า เลิกตอแหลไปพร้อมกันค่ะ นะครับผมฟังแล้วผมชอบใจมากครับมันเป็นการกระแทกสังคม
นะฟังแล้วชอบใจเป็นอย่างมากคือต้องแบ่งเป็น2เรื่องนะครับคือถ้าเป็นเรื่องของรุ่นใหม่รุ่นเก่าพอเพียงอะไรนะอันนั้นก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันไปแต่ในเรื่องการเอา digital footprint ของนักการเมืองนะ คำที่เคยพูดเอาไว้แล้วก็มาขยี้เป็นมุกตลกเสียดสีจนผู้คนเนี่ยจดจำมันขนาดนี้มันก็จะติดตัวไปตลอดนะมันก็จะติดตัวโดยเฉพาะเนี่ยแหละทนายเดชาหรือว่าใครหลายคนก็พูดเป็นเสียงตรงกันว่าก็หมายถึงอุ๊งอิ๊งนั่นแหละเพราะตอนหาเสียงเนี่ยคือมันไม่ได้มีแต่ มันไม่ได้มีแต่เนี่ยแต่ถ้าเปิดให้ดูทันนะ มีกินมีใช้ไปพร้อมกันใช่ไหมมีกินคนไทยมีกินมีใช้เลยนะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมกันนะมีกิน คือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยวันนั้นเนี่ยจริงๆไม่ต้องเปิดให้ดูก็ได้นะจริงๆวันนั้นเนี่ยถ้าใครจำได้นะครับคือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแกพูดแบบหน้าตาแกนะ มีใครปิดสวิตช์3 ป.ปิดสวิตช์สวคนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ไปพร้อมกันค่ะ มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าค่านี่แหละนะแล้วไปทำอะไรอีท่าไหนอ่ะก็คือเอาละพอหลังการเลือกตั้งพลิกล็อกไงก้าวไกลดันชนะตอนแรกคิดว่าเพื่อไทยจะแลนสไลด์จะชนะหรือเปล่านะครับการจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นไปด้วยความยากลำบากด้วยระบบรัฐสภานะครับก็เลยทำให้เกิดเป็นรัฐบาลผสมนะแต่ก็ต้องไปจับมือกับ จับมือกับลุง ว่ากันง่ายๆนะครับแล้วสวก็ยกมือโหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีก็เลยคิดว่าเอ้ยไอ้ที่บอกว่า3ปเอ้ยปิดสวิตช์3ปปิดสวิตช์สวนั้นไม่เห็นเป็นความจริงเลยนะฮะคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนนี้แต่สถานการณ์ตอนนั้นก็เข้าใจได้นะครับว่าการจัดตั้งรัฐบาลนั้นเป็นไปด้วยความอีหลักอีเหลือความยากลำบากเหลือเกินนะครับสุดท้ายก็เลยเป็นที่มานะเห็นมีสสของหรืออดีตสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับออกมาพูดถึงการจัดงานของคุณโน้สอุดมเนี่ยนะครับว่ามันทำให้คนไม่ลืมนะ ไม่ลืมวลีการหาเสียงของนักการเมืองอันนี้สำคัญนะคุณผู้ชมครับไม่ว่าท่านจะเชียร์นักการเมืองฝ่ายไหนก็ตามแต่นะครับแต่คำมั่นสัจจะที่นักการเมืองให้ไว้กับประชาชนก่อนการเลือกตั้งใช้คำนี้ก่อนการเลือกตั้ง แล้วพอประชาชนก็เข้าใจแบบนั้นแล้วก็ไปกาคะแนนให้แต่ว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยมันกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องตระหนักนะครับเพราะตราบใดแล้วถ้านักการเมืองนะครับไม่ รับปากนะเป็นคำมั่นสัญญาเป็นสัจจะกับประชาชนเหมือนกับตอนที่จะเลือกตั้งเนี่ยนะครับเหมือนกับตอนหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยนะครับไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยอีกภายภาคหน้านะครับมาตรฐานของนักการเมืองไทยสมมุติว่าตอนหาเสียงพูดอีกอย่างหนึ่งแต่พอเข้าไปได้รับชัยชนะการเลือกตั้งจะจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็พูดอีกอย่างหนึ่งแล้วก็หาเหตุผลชักแม่น้ำทั้ง8ทั้ง9อะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับมันก็ไม่มีความหมายสำหรับ การหาเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณโน้ตออกมาในครั้งนี้แบบนี้ก็ยิ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ยืนยันตอกย้ำขยี้เข้าไปว่านักการเมืองนะครับเวลาหาเสียงรับปากอะไรกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องจดจำสัจจะวาจาของตนเองด้วยเช่นเดียวกันครับ หากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook EasyYukhon Normal ยุคนหรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150 บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3แล้วนะครับ3ปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมี10ชุดมี10ชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งและเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150 บาทขายมา3ปีถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้สนใจพิมพ์ก็สนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ220 บาท1ชุด220 บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal EasyYukhon ก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมา2-3 ปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็